ห่วยนี่บ่ข้าเจ้าว่าร้านสมุนไพรสมุนไพรว่าฉัน โอ้ยมีผู้อยู่บ่เนาะ ยางมาตะกวงตะไป ฮ้อนตะฮ้อนโอ้ยปวดขาปวดแข้งกับพ้องกัน ห่วย มีผู้ใดอยู่ร้านบ่เนาะ โอ้ย เมียนเกิบก่อน
อ้าวโอ้ยสวัสดีจ้ายาย
จ้าสวัสดีจ้ามาซื้อหยังจ้า
จ้ะ มาซื้อ ยายผมต้องเป็นคนถามว่ายายมาซื้ออะไร
ฮะ โอ้ สั่นแล้วมันเป็นลงลงลืมลืมเถ่ามาเรา
อ๋อบอก
มาซื้อสมุนไพรกันลืม
อ๋ออยากได้สมุนไพรกันลืม
จ้าเดี๋ยวนี้อุ้ยปั่นป่วนว่าสิไปเอาอันนึงได้อันนึงว่าสิไปอันนี้ไปอันนั้นไปทั่วทีบแล้ว
เออ เอ้ ย อายุมันเยอะแล้วยายมันก็สมองจะเลอะเลือน
จ้า สิแม่นผู้ใด
ความจำไม่ค่อยดี
ตะกี้อายุบ่หลายปานนี้เด้
เอ้าเหรอเมื่อกี้
เพราะต้องตกมาปีนี้อายุจังแม่นหลายหายหลายขาด
เหรอ อายุมันเพิ่มขึ้นทุกปีเลย
เพิ่มขึ้นทุกปี
ดีดีขอให้อยู่อายุเพิ่มนะอย่าไปเสียก่อนละ
จ้า ดีแล้วล่ะเขาเอิ้นไม่ใหญ่อยู่
อยากได้สมุนไพรการลืมบอก
อย่าไอ้สมุนไพรกันลืม
นี่ ยายมาถูกที่แล้วนี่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 
จ้า บุ
อันนี้เป็นส้มุนไพรการลืมกินแล้วหายอย่างปลิดทิ้ง
ย จ้า อุ้ย
ครับยายเดี๋ยว
กินแล้วหายคือจังผลไม้เน่า
ผลไม้เน่าคือ
ปิดทิ้ง
ยายอารมณ์ขันนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
จ้า
แน่จังสันแล้ว เป้าแล้วพันลืมอีกแล้วล่ะ
อ๋ออันนี้ไปกินเนี่ย
อันนี้กิน
หาย
เรามียากันซักว่าซื้อไปให้ลูกชาย
อยากได้ยากันชักบ่
หาละมือนอนสักอยู่นักนักนักอยู่
โอ้ยถ้าอาการแบบนี้นะต้องยาตัวนี้เลยผมมีให้
เอามาให้กินแน่
ไอ้หนูลูกเอ้ยไอ้หนูเอายากันชักมาให้ยายหน่อยเร็ว
ใช่ล่ะ
มาลูกนี่ลูกชายลูกชาย
มาดิ เอา ผู้ใดเนี่ย
ลูกชาย
มันกินยากันซักบ่
กิน
กินโดนปานใด
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
จ้ะ ไม่ยาย
วันนี้มาซื้อยาการยาซื้อยา
ว่า โอ้นี่ยาย
โอ้ ทรมาน
ยายลูกยาย
เอาโอ้ยหน่อใส่กระโบถือ
ไอ้หนู โอ้ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูก
โอ้ย
ยาใจใจใจ
กูบ่
ใจใจ
เอาใจใส่ถุงใส่ใส่ไปเอายาลูกอันนี้โทรศัพท์
บ่ใช่ได้ถุง
โอ้ยหลงลืม
บอกมันกินสมุนไพรกันลืมได้ล่ะ
<laughs> นี่อ่ะอันนี้ยากันชักกับยากันลืม
จ้า จ้า จ้าอันจักบาทจ้ะ
อย่างละ100 200จ้ะ
200 อุ้ยแหน่อยู่ใส่ละเงินบาท
จ้า
จะมันหายากเนาะ
เออเอายาย200 200โอ้ยจับแบงค์มือสั่นเชียว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาพอดี
ขอบคุณครับยายครับจ้าขอให้หายนะยายนะ
ไปเด้อ จ้าโอ้ กินโดนโพด มันเลยเป็นจังสี บักไฟมันอยู่หน้าบ่ล่ะมันคือจังมิดมีซีติ่งจังสี่ นั่นซักอีกล่ะมื้อวานก็ซัก มื้อนี้ก็ยังซัก โอ้ยซักจนตีนจัง ไฟ มึงเฮ็ดหยังไฟ หึ มึงก็ซักคักซักแน่แต่ไฟ ไฟ มึงเฮ็ดหยังเดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยข่อยกาจัง
โอ้ย กูละว่ามันเฮ็ดอีหยัง
โอ้มาจะใส่แม่
ไปหาซื้อสมุนไพรกันลืมกันซักนี่ละ
ใส่สมุนไพรเจ้า
แน่ กูลืมอยู่ร้านเขาผุนบาทเนี่ย
ฮะ เกือบเจ้าได้บ่
มันกูลืมอยู่ร้านขายสมุนไพรผุนคือไดบู
โอ้ย
จังสี่ละไฟเอ้ยผู้เฒ่า เพิ่นว่าคนเฮาเนาะมันก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของ ได้ยินเขาอีสีอีสาเขาเว้าสู่ฟังอยู่เด้
เนี่ย
ว่าแม่ยายโจนเจ้าเฒ่าๆจังสี่เจ้าคือบ่หาลังนกมากินแน่พะนะ
รังนก
เออมึงฮู้จักบ่ลังนก
รู้
มึงไปหามาให้กูกินได้เป็นหยัง
เลยกินรังนกเนี่ย
เออคืออยากคือจังเขาว่าฉันหรอก
เดี๋ยวจัดให้
ฮู้จักบ่ล่ะลังนก
รู้เลย สายอะ
โอ้ตาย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  คอยไปคอยมาเนี่ยล่ะ มึงจะลืมคือกูแล้วล่ะ
เออ
เอาซักไป โอ้ยเนาะ